ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมดร.ปิยวิทย์ โกฎเพชรครับ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนครับ ก็ก่อนอื่นก็ ผมก็อยากฝากพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้ผม ได้ลงสมัคร เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรเขตหนึ่งนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดเก้าตำบลนะครับ ก็จะมีตำบลท่าตะเภา ตำบลบางลึกนะครับตำบลวังไผ่ ตำบลนาชะอังตำบลนาทุ่งนะครับแล้วก็ตำบลบางหมาก ตำบลท่ายาง ตำบลปากน้ำและตำบลหัดสลีครับวันนี้ผมได้ เบอร์สองครับเบอร์สองครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการสารงานต่อนะครับที่ผมได้ทำหน้าที่ เป็นประธานสภาในเกษตรกรในจังหวัดชุมพรนะครับได้ เป็นผู้แทนเกษตรกรนะครับ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ ในช่วง ผลผลิตตกต่ำเช่นปลากระพงนะครับเลี้ยงปลากระพงในกระชังที่ตำบลบางหมากนะครับ นะครับผลผลิตเรื่องของอินทผลัมนะครับ ทุเรียนปาล์มน้ำมันนะครับแล้วก็กาแฟ ซึ่งทั้งหมดแล้วก็เราได้ดำเนินการ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนครับที่สำคัญเรื่องของแหล่งน้ำนะครับเราได้เข้าประสานงาน ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้ผลกระทบจากแหล่งและจากภัยแล้งนะครับซึ่งได้ดำเนินการ ทำให้เกษตรกรทุกเรื่องนะครับซึ่งโดยเฉพาะเรื่องทุเรียนเราได้ประสานงานนะครับจากพ่อค้าคนจีนได้เข้ามา เอ็ม โอ ยู กับสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรในการรับทุเรียนจากพี่น้องเกษตรกรนะครับส่งออกไปประเทศจีนนะครับได้ดำเนินการให้ดูแลเรื่องของราคาดูแลเรื่องของผลผลิตนะครับเรื่องการตลาดนะครับซึ่งทั้งหมดเป็นผลงานนะครับที่สำคัญผมเองก็ได้เป็นคณะการยกร่างในการที่จะ ร่างเรื่องของ พระราชบัญญัติว่าด้วยปาล์มน้ำมันแห่งชาตินะครับซึ่งขับเคลื่อนโดยสภาเกษตรกรแห่งชาติซึ่งทั้งหมดเป็นอำนาจหน้าที่ที่ผมได้ดำเนินการ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ผ่านมานะครับเราได้กำหนดเรื่องของแผนแม่บทต่างๆเสนอรัฐบาลในการขับเคลื่อนภาคเกษตรให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นครับวันนี้จังหวัดชุมพรเรามีความเข้มแข็งนะครับ จี ดี พี สูงขึ้นนะครับจากภาคเกษตรก็จะบริหารงานโดย ร่วมกับทางจังหวัดโดยท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ส่วนราชการในการที่จะกำกับดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่ด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมงอื่นๆนะครับวันนี้ครับผมพร้อมนะครับที่จะอาสาสมัครเป็นผู้แทนเกษตรกรจังหวัดชุมพรเขตหนึ่งนะครับ วันที่ สิบเก้า มีนาคมจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดนะครับผมลงสมัครครับ เบอร์สองครับฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ